สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี สมองเฮ็ดงานครับผม นะครับ ดับตู้อยู่ครับ เบิ่ง ที่การดับตู้ครับ
ตู้มาแล้ว
ประมาณ แปดตันกว่าๆครับตอนนี้ครับ ได้นะนะเจ๊งนะ
ได้
แปดตันว่าแปดตันกว่าครับผม ดับไม่มีเชิงเลยต้น
มัน
<laughs>
ไม่ดับนานนะ
ลืมลืมวิชานะ
ลืมวิชาเลย
การดับตู้ครับ
การดับตู้ครับ
วิธีดับตู้แบบมั่วๆครับผม
แบบมั่ว
ไร้สูตรครับ มันรุ่งมานะจริงนะ
ๆไหนนี่เดี๋ยว
ครับ ต้นต้นทดออกมาเลย มัน
ไม่ดับนานแล้ว ไม่รู้
ปาล์มก็ ก่อนบ่หลายครับ เพิ่งรอบนี้ก็จะได้ประมาณ สองตู้ครับ สองตู้ครับ ประมาณ ยี่สิบตันประมาณนี้ครับ จอดถ่ายมือเกี้ยวครับผม
อ๋อ รถท่ามือเกี่ยวเนาะ
ครับ ครับกะทิคนดับกะทิสั้นแน่ครับ <laughs> อาจจะน่าเจ๊งมาได้ว่าแต่ว่ามันโชว์ดิติว่า
ทำไม
โชว์
ถ้าไม่เป็นเหรอ
เนี่ยก็จับปะเนี่ย ประมาณนี้ไอ้ ว่า ที่การโชว์นะ
ดู ดูการโชว์ครับโชว์
ด้วยครับ
ได้ครับ มือดับ อันดับหนึ่งของทวนเจียนทวนให้กับปอด <laughs> ภาพท่าอาจจะไหม
ครับได้เป็นได้รูป
ไม่หนิงครับ แบบนี้เพิ่งงัดท่าครับ โอ้ ยกโยนเลยครับ ดูดู ยกโยนเลย ผ่านผ่านผ่านครับ ดูวิธีการดับของมือ จักาดตัวจักาด ดับช่วยครับดับช่วย
ถ้าตัวเองแต่จริง
ฮะ ตอนนี้กำลังมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวแรงตัวแรงครับ โอ้ยกมือเรียบร้อย บ้านบ้านบ้านครับ โอ้มีการยก ฮะ ตายน้องเอสตายน้องเอส เอาถอยไปถอยไป
ฮะ เมนครับ เป็นตัวแรงครับ นี่แต่งกรอบไปเปิ้ลครับผม